ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาดูเกมฟุตบอลไทยลีกซึ่งเป็นปทุมธานีดาร์บี้แมตช์ครับ
มันจะหิวนะเรา โอ้ เกมมันมากครึ่งหลังเกมมันมาก
สวัสดีคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการไทยลีกตะลุยไทยแลนด์ครับ วันนี้ยังคงอยู่กับผมต่อนรนองนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมจะมาดูเกมฟุตบอลไทยลีกซึ่งเป็นปทุมธานีดาร์บี้แมตช์ครับ เป็นการพบกันระหว่างแบงค็อกยูไนเต็ดและก็ BG ปทุมยูไนเต็ดนะครับ แม้ว่าจะชื่อสโมสรแบงค็อกนะครับ แต่ว่าสนามแข่งขันนั้นอยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตนะครับ ซึ่งอยู่ในจังหวัดปทุมธานี เพราะฉะนั้นครับเกมในวันนี้จะเป็นปทุมธานีดาร์บี้แมตช์นะครับผม ซึ่งก่อนที่จะไปดูเกมฟุตบอลในวันนี้ครับผมก็จะไปเที่ยวนะครับ ซึ่งบริเวณด้านหลังที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับเป็นวัดเจดีย์หอย ผมเนี่ยเดินทางมาบ่อยมากๆนะครับในสมัยมหาวิทยาลัยนะครับ เพราะว่าอยู่ห่างจากมหาลัยผมเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเองครับ ผมก็จะชอบมาให้อาหารปลากับอาหารเต่าที่นี่นะครับ แต่ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่ายังมีเต่าอยู่ไหมนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันเลยครับผม
Feeling in my bones. I can feel it in my veins. Hands in the sky. I can feel the
นี่นะครับ ผมชอบมาให้อาหารปลาที่นี่มากเลยนะครับ นี่ปลาเยอะมาก ปลาสวายนะครับ แล้วก็ซื้ออาหารมา มีอาหารเม็ดนะครับ แล้วก็ขนมปังนะครับ อย่างละ 20 บาท โอ้
Make up for what I lost.
ปลาเยอะมาก
I was down, but things are looking up. I wanna get high on you.
จริงๆในสมัยก่อนนี่ที่นี่ผมไม่ชอบมาให้อาหารเต่าด้วยนะครับ นอกจากอาหารปลาแต่ว่าเมื่อกี้ไปถามบอกว่าเต่าตอนนี้ไม่มีแล้วนะครับนี่มีช้างมาแทนนะครับ ก็ซื้อกล้วยกับมันแก้วนะครับ ชุดละ50 บาทนะครับ ให้อาหารช้างนะฮะ กินไวมาก <laughs> ผมจะหิวนะเรา หมดแล้ว แล้ว นี่ <laughs> บ๊ายบาย ถัดจากวัดนะครับผมเรามาต่อกันที่ตลาดนะครับ ด้านหลังที่เห็นอยู่นี้ครับ ตลาดระแหงนะครับ ซึ่งจริงๆเขาก็จะเรียกกันว่าตลาดระแหง 100 ปีครับ ตามชื่อเลยฮะ 100 ปีต้องเป็นตลาดที่เก่าแก่แน่นอนนะครับ ซึ่งจริงๆก็บริเวณตลาดก็จะเป็นตลาดน้ำด้วยนะครับ ซึ่งในตลาดเนี่ยจะมีของอะไรกินกันบ้างนะครับ เข้าไปดูกันเลยครับผม
ตลาดร้อยปีระแหงนั้นตั้งอยู่ที่ชายคลองระแหง อำเภอลาดหลุมแก้ว โดยตลาดทั้งสองฝั่งคลองจะปลูกสร้างด้วยไม้ ในสมัยก่อนผู้คนจะผ่านที่ตลาดแห่งนี้เนื่องจากต้องสัญจรทางเรือและรถไฟ แต่ต่อมาเมื่อการเดินทางรถไฟล้มเลิกไป ทางอำเภอจึงได้ร่วมกันอนุรักษ์ตลาดเก่าแห่งนี้ไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์ โดยจัดเป็นตลาดน้ำเหมือนในอดีต เพื่อให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของจังหวัดปทุมธานี เปิดจำหน่ายสินค้าในทุกวันเสาร์และอาทิตย์
โอเค ตอนนี้เข้ามาอยู่ที่ตลาดระแหงนะครับ ซึ่งจริงๆก็บรรยากาศอาจจะไม่ค่อยได้คึกคักเท่าไหร่ครับด้วยสถานการณ์ด้วยนะครับ ก็บางร้านปิด แต่ว่าก็ยังพอมีร้านข้าวร้านอะไรขายอยู่ แต่สิ่งที่แปลกตาคือร้านนี้ครับ นี่เป็นร้านที่ดูทันสมัยที่สุดเลยนะครับ ซึ่งบรรยากาศคล้ายๆกับคาเฟ่ แต่ว่าจริงๆเขาขายชาบูนะครับ ชื่อร้านจริงๆคือแคนการูชาบู แต่สิ่งที่ทำให้สะดุดตาเนี่ยเมื่อกี้มีป้ายข้างหน้าร้านก็คือมีขายเป็นแบบ ไอศกรีมโมจิด้วย นี่ก็เลยสั่งมารสสตรอเบอรี่ กับรสชาไทยนะ เดี๋ยวมีสั่งเพิ่มมอคค่าไปอีกอันหนึ่งเดี๋ยวลองชิมหน่อยนะ นี่ มอคค่าอีกหนึ่งรสนะครับ เดี๋ยวชิมสตรอเบอรี่ก่อนนะฮะ Work หวานหวาน อร่อย เดี๋ยวแนะนำพี่เจ้าของร้านนี่ครับ ที่ชื่อร้านว่าแคนการูชาบู เพราะว่าพี่เจ้าของร้านชื่อโจ้ ก็เลยเป็นจิงโจ้เป็นแคนการู
ครับ ใช่ครับผม
ก็บอกว่าเป็นร้านชาบูที่อร่อยที่สุด เป็นร้าน
ในตลาดระแหง
<laughs> เพราะว่า
มีเจ้าเดียวครับ มีเจ้าเดียวครับ
<laughs> ชาบูที่อร่อยที่สุดเพราะมีเจ้าเดียวนะครับผมพี่โจอร่อยมากพี่
ขอบคุณครับผม
ตอนนี้ผมเดินทางมาอยู่ที่สนามธรรมศาสตร์สเตเดียมแล้วนะครับ รังเหย้าของสโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดนะครับ ซึ่งวันนี้ครับบิ๊กแมตช์เลยนะครับแบงค็อกกับ BG นะครับ ตอนนี้เหลืออีกประมาณสัก 45 นาทีก่อนเกมจะเริ่มครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บริเวณลานพญานาคนะครับ ที่แฟนบอลของทรูแบงค็อกนะครับจะมารวมตัวก่อนที่จะเข้าสนามกันนะครับ ซึ่งสนามอยู่ทางฝั่งนี้นะครับบริเวณนี้ก็จะเป็นโซนของกินนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขายเสื้อผ้านะครับ ซึ่งสิ่งที่เจ๋งของสโมสรแบงค็อกนะครับคือเรื่องของช็อปขายสินค้าของสโมสรนะครับ รถบัสนะครับ ภายในก็จะมีสินค้าของสโมสรครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อเหย้าเยือนเสื้อเติร์นะครับ แล้วก็จะมีของที่ระลึกครับอยู่ด้านในเดี๋ยวเข้าไปดูนะครับว่าข้างในเป็นไงนะครับผม อันนี้ เป็นเสื้อเหย้านะฮะสีแดงดำอันนี้เยือนสีฟ้านะครับ เสื้อเติร์ดของฤดูกาลนี้ นี่ก็เป็นโซนสินค้าที่ระลึกครับ ก็จะมีกระเป๋าหมวกนะครับ มีร่ม โอเค ก็ประมาณนี้ครับของช็อปของสโมสรแบงค็อกครับ
สำหรับสโมสรแบงค็อกยูไนเต็ดในอดีตนั้นคือสโมสรฟุตบอลมหาวิทยาลัยกรุงเทพก่อนที่จะมีการเปลี่ยนชื่อทีมมาเป็นแบงค็อกยูไนเต็ดในปี 2552 และย้ายสนามเหย้ามาใช้เป็นสนามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตในปี 2559 โดยสนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาที่สร้างขึ้นเพื่อใช้ในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ 13 ในปี พ.ศ. 2541 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ล่าสุดนั้นสโมสรกำลังไล่ล่าพื้นที่ไปเล่นฟุตบอลรายการ AFC Champions League และมีการแต่งตั้งโค้ชคนใหม่อย่างออเรลิโอ วิทมากุนซือชาวออสเตรเลียเข้ามารับตำแหน่งกุนซือใหญ่ของทีม
เป็นด้านหลังโซน S นะครับก็เป็นแฟนทีมเยือนนะครับหลังประตูนะครับเป็นเสื้อสีน้ำเงินครับของ BG นะครับ
ส่วนบริเวณฝั่งนี้ครับของทีมเจ้าบ้านนะครับแบงค็อกก็ถือว่าวันนี้มาค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับ ก็เดี๋ยวเกมก็จะเริ่มแล้วนะครับ อีกสักประมาณ 5 นาทีครับ รอดูครับวันนี้ผลจะจบลงยังไงครับใครที่จะคว้า 3 แต้มในปทุมธานีดาร์บี้แมตช์ในวันนี้ครับผม ตอนนี้ก็จบการแข่งขันในครึ่งแรกแล้วนะครับ ก็จริงๆรูปเกมครึ่งแรกค่อนข้างสูสีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าท้ายเจ้าบ้านครับได้ประตูออกนำจากชนานันท์ป้อมบุปผาครับปัญหาหนักหน่วงเลยนะครับ ช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับศูนย์หน้าตัวเก่งอย่างเดียวโก้หลุยส์ซานโต้ครับโดนใบแดงครับจากการเล่นนอกเกมนะครับทำให้ตอนนี้ครับเจ้าบ้านแบงคอกนะครับนำอยู่1-0แล้วก็เหลือผู้เล่นมากกว่าอีก1คนด้วยนะครับถือว่าสถานการณ์นี้ค่อนข้างได้เปรียบมากๆเลยนะครับเดี๋ยวรอดูครับในครึ่งหลังครับว่าจะมีประตูเพิ่มเติมอีกไหมครับ
อุ้ย โอ้
เกมมันมากครึ่งหลังเกมมันมาก
เกมจบลงไปแล้วครับวันนี้ดราม่าสุดๆเลยนะครับครึ่งแรกคิดว่าแบงค็อกนี่น่าจะปิดเกมได้แล้วครับนำ1-0แล้วก็เหลือผู้เล่นมากกว่าครับแต่สุดท้ายครึ่งหลังครับทีมเยือน BG ก็มาทำประตูได้นะครับแล้วก็บุกอย่างหนักหวังเอาชนะด้วยนะครับแต่ว่าก็จบเกมด้วยสกอร์1-1ครับแบ่งกันไปทีมละ1คะแนนอีกแล้วนะครับถือว่าสูสีมากๆแล้วก็สนุกมากๆเลยนะครับสำหรับเกมปทุมธานีดาร์บี้แมตช์ในวันนี้นะครับโอเคครับสำหรับใน EP หน้าครับผมต่อน้องจะเดินทางไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามครับกับรายการไทยลีกตะลุยไทยแลนด์นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ